และแล้วนะครับกูแม่ก็ landing ถึง Palmy Airport แล้วนะฮะ ก็ได้เจอคุณบีจิตแล้วเราก็ได้ say hello กันนะครับ แล้วนางก็รีบพากูเนี่ยนะครับไปที่บ้านพักนะฮะ แล้วนางก็จะแนะนำว่ากูแม่ได้นอนห้องไหนนู่นนี่นั่น พอเห็นแล้วเนี่ยก็ประทับใจโอ้ทำไมบ้านของคุณบริจิตเนี่ยมีความหรูหราไฮโซเซเลบมากเลยนะครับ คุณบริจิตก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวอีกครึ่งชั่วโมงเนี่ยกูแม่จะได้ข่าวดี แกบอกว่ากูแม่จะได้เจอนักเรียนร่วมมหาลัยซึ่งอยู่บ้านนี้เหมือนกัน น้องชื่อโคตะนะฮะมาจากโอซาก้ามาเรียนภาษาที่นี่ สาม เดือน สิ่งที่ดีที่สุดก็คือว่าตอนไปมหาลัยเพราะมีเพื่อนร่วมเส้นทางเดียวกันนะครับ ไม่ทันไรเลยโคตะก็พาไปเดินเล่นในเมืองนะฮะ ก็จากบ้านเดินไปในเมืองนี้ก็ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ แล้วเราก็ดูหนังกันนะฮะ เราก็อยากรู้ว่าโรงหนังที่นี่เป็นยังไง กลับมาเราก็ทานมาม่าเกาหลีนะฮะ ก็สนุกดีครับ อ่ะ นี่เห็นห้องนอนกูแมทไหม แล้วก็นี่ก็เป็น breakfast ของกูแมทช่วงเช้านะฮะ เนี่ยจากในภาพเนี่ยก็จะเห็นละว่ากูแมทต้องขึ้นรถบัสเนี่ยประมาณสอง stop นะฮะ เพื่อไปมหาลัยก็เบ็ดเสร็จเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะฮะ เดี๋ยวไปดูกันต่อนะฮะว่าบรรยากาศมหาลัยเป็นยังไงต่อนะ ทันทีที่รถบัสถึงปุ๊บเนี่ยกูแม่ก็มองหาเลยนะฮะจุดนัดพบว่าอยู่ตรงไหน โอ้โห มันกว้างเหลือเกิน ในที่สุดเราก็เจอแล้วนะครับ ก็ใช้เวลาเดินวนนะฮะ ตอนแรกคิดว่าจะหลงซะแล้ว ก็พยายามมาถึงเช้าวันแรกเนี่ยประมาณแปดโมงครึ่งเพราะว่าเริ่มลงทะเบียนเก้าโมงเช้า แล้วก็ได้เจอ professor Mister Ken นะฮะที่จะเป็นคนดูแลเรานะฮะ ช่วงเช้านี้ไม่มีอะไรมากนะฮะ ก็จะมีพิธีต้อนรับนะฮะ ก็ ไม่สามารถถ่ายภาพให้ เอฟ ซี ดูได้นะครับ เพราะว่าเป็นการต้อนรับจากคณะครูของทางมหาลัยนะฮะ แก๊งกูแมทเองเนี่ยเจ็ดคนก็จะมีการแนะนำตัวเป็นภาษาอังกฤษนะฮะ พอเสร็จจากนั้นเนี่ยเขาก็จะมีชุดน้ำชาครับ แล้วก็มีการมอบเป้ มีการมอบบัตรนิสิตชั่วคราว แล้วก็บัตรรถบัสด้วยนะฮะ เพราะว่าเราจะใช้รถบัสเนี่ยตลอด สิบ วันที่อยู่เมืองนี้นะครับผม พอมีการ แนะนำตัวกันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มีตัวแทนของครูเนี่ยพาเราชมห้องเรียนนะฮะ โอ้โห เป็นห้องเรียนที่ดูทันสมัยนะครับ feel good อะนะนะครับ หลังจากนั้นเองเนี่ยนะครับ ก็จะมีการพาให้เราได้รู้ว่าตลอด สิบ วันเนี่ยเราจะต้องเรียนอะไรบ้างนะครับผม และแล้วเราก็ได้ทานอาหารร่วมกันนะฮะ สำหรับบ้านกลุ่มแมทเองเนี่ยก็เป็นแซนด์วิชง่ายๆ แล้วก็มีกล้วยหอมหนึ่งใบ พอทานเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เริ่มเข้าห้องเรียนนะฮะ ซึ่งช่วงบ่ายเนี่ยก็จะเป็นการเรียนกับอาจารย์อีกท่านหนึ่งนะฮะ เป็นการฟังนะฮะว่าที่นี่เป็นยังไงโน่นนี่นั่นนะฮะ ก็ภาพไม่สามารถถ่ายได้นะฮะ ก็แอบถ่ายมาได้นิดนึงนะครับ แล้วเราก็เลิกเรียนตอนบ่ายสามครึ่ง เอ๊ะ วันนี้เราจะทำอะไรกันต่อ ท้ายที่สุดนะ พวกเราก็อยากจะรวยมาเรียนแล้วเราก็อยากรวย ก็มีรุ่นพี่นะครับที่เคยมาแล้วก็บอกว่าให้ไปลองซื้อลอตโต้ดู เราก็ไปตามล่าหาซื้อลอตโต้กัน กลุ่มแม่ก็ร่วมเดินทางไปกับกลุ่มเพื่อนด้วยนะครับ แต่ก็ไม่ได้ซื้อ นี่คือเป็น อี พี แปด ที่พูดถึงชีวิตการเรียนที่อยู่ที่นี่วันแรกนะครับ แล้วก็เดี๋ยว อี พี ต่อไปจะเป็นยังไง เดี๋ยวดูกันติดตามชมกันต่อนะครับ